ข่าวด่วนครับทุกคน อุ้มอิมข่าวกระแสได้สายตรงไปหาคุณยายป๊อก คุณยายวัย 80 ครับ ที่ได้เขียนจดหมายหาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง วันนี้อุ้มได้ถามความรู้สึกนะครับว่าคุณยายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้เปิดอ่านจดหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคุณยายป๊อกเล่าความรู้สึกกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณยายป๊อกใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับคุณยายป๊อกเป็นคนจังหวัดไหนครับ
หมดเลยค่ะ
โอ้เป็นคนจังหวัดเลยใช่ไหมครับอำเภออะไรครับคุณยาย
อำเภอท่าลี่ค่ะติดน้ำเหมืองชายแดนเลย
อำ อ๋อครับคุณยายเคยไปดูน้องอุ๋งอิ๋งแล้วใช่ไหมครับสดสด
โอ้ผมไม่เคยได้ไปนะคะลูกอ่านผิดไปหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อครับยังไม่เคย
ว่าเห็นตอนออดิชั่นเฉยๆค่ะในจดหมาย
อ๋อครับทีนี้ครับอุ้มอยากจะถามความรู้สึกคุณยายป๊อกนิดนึงครับรู้สึกยังไงบ้างที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้เปิดอ่านจดหมายแล้วครับ
เอาก็ดีใจที่จดหมายถึง มือน้องนะคะ
ครับ <laughs> ครับคุณยายแล้วคุณยายประทับใจในตัวอะไรกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหรอครับคุณยายเล่าให้อุ้มฟังหน่อย
อ๋อเขา น้องเขาเป็นตัวของเขาเองนะคะเป็นตัวของเขาเองเวลาเราเป็นเด็กก็น่ารักเพราะว่า
ครับ
อยู่หลังเวทีก็รู้สึกทำตัวสบายสบายติดดินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเขาขึ้นเวทีนะอยู่หน้าห้างก็ มีความรับผิดชอบเต็มตัวแล้วก็เป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยประทับใจตรงเนี้ย
อื ม ครับที่ทำให้คุณยายประทับใจเลยใช่ไหมครับเพราะน้องมีความรับผิดชอบเนาะคุณยายแบบ
มีความรับผิดชอบมีความน่ารักในตัวเขาอะค่ะดูแล้วมันเหมือน
อยู่หลังเวทีครับ
อะไรล่ะมันไม่ดูถ้าดูอยู่หน้าเวทีนี่ไม่เหมือนวัยเขาเลยนะคะ
อื
รู้สึกมีความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่เป็นตัวเนี่ยค่ะ
ม ครับ
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด ถึงแบบเขาถึงกันดึงดูดใจ คนดูได้ทั้งประเทศเนี่ยนะก็โอเคแล้วค่ะ
อืมครับอุ้มเห็นคุณยายเขียนจดหมายไปหาน้องแล้วรู้สึกแบบคลาสสิกมากเลยครับคุณยายมันแบบมันไม่มี moment แบบนี้มานานมากแล้วนะครับ
อ๋อ
<laughs> ครับ
คือก็ไม่มีอะไรหรอกนะก็คนแก่เนาะก็มันมีความสุขก็ในหนึ่งก็มีเราให้ความรู้สึกของน้องของลูกเขาไปแบบดีๆแล้วอ่ะก็อยากคุยอยากอะไรหรืออยากอะไรนะถ้าจะคุยก็ไม่รู้จะขอเบอร์น้องเขาที่ไหนหรือเขาน้องเขาก็ยุ่งเนี่ยค่ะเขาก็งานที่ก็ต่อกันตลอดก็ไม่ได้พักได้ผ่อน
ครับ <laughs> ครับ
ก็เลยเขียนลองเดาๆอย่างนั้น
ครับ อืมคุณยายป๊อกชอบเพลงไหนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่สุดเหรอครับคุณยาย
อ๋อชอบที่สุดเลยก็คือเพลงนั่นน่ะไอ เพลงของเขาที่อะไรนะ
หอบฝันเหรอครับ
ของฝันมาหลังห้ามนี่แหละค่ะคือมันได้คิดเขาอะไรอะไรมันตรงกันนะมันเหมือนจริงๆนะ
อืม ครับ
มันทำได้ดีมากค่ะ
เป็นเรื่องราวของน้องเลยเนาะคุณยายก็เลยแบบ
ค่ะ
โอ้ดังทั่วประเทศเลยเพลงนี้
นี่แหละได้ ประทับใจ คือแล้วเวลาเห็นน้องเขาไปไหนนี่เขารู้จักแบ่งปันรู้จักให้นะคะ
ครับ
ก็เห็นอยู่ในวงอย่างเงี้ยก็บอกพวกอันพ่อพ่อแม่แม่นักดนตรีมั่งหางเครื่องมั่งเนี่ยเขารู้จักแบ่งปันเขามีน้ำใจมากๆเนี่ยนะประทับใจก็คือสรุปคือประทับใจทั้งหมดนะคะ
ครับ อื ม <laughs> ครับแปลว่าแบบโอ้รักเด็กผู้หญิงคนนี้เลยเนาะคุณยาย ครับอ่า
ก็อยากให้เข้ามาแสดงทางนี้นะคะก็
ครับ
คณะกรรมการยังตกลงไม่ได้บอกว่าติดต่อมาแล้วบอกทางแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเอา330,000แล้วยังไงก็ไม่รู้
<laughs> อ๋อครับ
กรรมการที่ยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ว่าบุญปิ้นอ่ะ
ครับคุณยายครับในอดีตเนี่ยคุณยายชอบศิลปินคนไหนไหมครับเมื่อก่อนนะครับ
คือ
ศิลปินในอดีต
ถ้าว่าชอบก็ไม่ชอบนะคะแต่ก็ฟังได้ทั้งหมดนะคะ
อ๋อครับแต่
ฟังได้ทั้งหมดคือไม่ชอบเป็น ชีวิตจิตใจไม่ชอบใครเป็นสลตะอะไรทำนองนี้ค่ะ
อื
ก็แบบว่า
ม
ฟังได้
ครับแต่เพิ่งมาชอบเด็กศิลปินคนนี้ใช่ไหมครับคุณยาย
ค่ะทำไมถึงเป็นแล้วทำไมเห็น FC ทั่วประเทศเนี่ยแล้วแปลกเป็นเด็กที่แปลกมาก
ครับ <laughs> สุดท้ายนะครับคุณยายครับอุ้ม
ใคร ค่ะ
ว่าจะสอบถามว่าถ้าน้องอุ๋งอิงได้ฟังอยู่คุณยายอยากจะฝากอะไรถึงน้องบ้างครับ
อ๋อก็ฝากให้น้อง ดูแลสุขภาพบ้างแล้วก็แบบ
ครับ
เวลาพักผ่อนก็ให้พักผ่อนไม่ใช่ลงเวทีทานข้าวอะไรแล้วก็เล่นต่อนี่คืออยากให้พักผ่อนไม่บางทีก็น้องกำลังแบบ
<laughs> ครับ
อายุยังน้อยก็จะมีพลังมากอยู่ใช่ไหมแต่ก็ไม่อยากให้
ครับ
ล้มไม่อยากให้เจ็บป่วยนะจะเสียงานเสียการแล้วให้รักษาสุขภาพแล้วก็ให้คงความเป็นตัวของตัวเองอยู่เช่นนี้ตลอดไปให้ FC ทั่วประเทศได้ชื่นชมต่อไปนะคะ
ครับโอ้ขอบคุณคุณยายป๊อกมากเลยแล้วอุ้มเห็นแบบว่าคุณยายเขียนจดหมายไปอุ้มก็เลยนึกถึงไปแบบว่าสมัยก่อนเนาะคุณยายมันไม่มีโซเชียลนะครับณปัจจุบันเนี่ยคือคนเนี่ยอยากจะพิมพ์อะไรก็คือพิมพ์ได้หมด
ใช่ ค่ะ
ครับแต่ทุกวันนี้ก็คือคุณยายอะเขียนจดหมายมาแล้วมันกลั่นกรองจากจิตใจจริงๆอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือ
ครับมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่แบบน่าชื่นชมมากๆ
อ๋อก็นั่นแหละที่เห็น ยายก็เพิ่งเห็นแบบอะไรนะแบบหลานเขาคงได้อ่านไอ้ของไอ้อะไรนะที่ต้นเรื่องเขาอ่านเอาออกมาก่อนอ่ะ
<laughs> อ๋อคุณบุญแอลใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ครับ
บอกหลานเลยส่งไอ้ ทักแซดมาเอาส่งซองจดหมายมาให้แต่คุณมาแล้วก็พูดนั่นแหละแบบ
ครับ
ยายครับบอกจดหมายน้อยยายถึงองค์หญิงแล้วนะ อ๋อ
<laughs> อ่าน
เออ
อ่านแบบฮาฮาตลกมากเลยครับคุณบุญแอล
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับคุณยายวัย81ปีแล้วใช่ไหมครับคุณยาย
ค่ะ 81 แล้วค่ะ
ครับแต่อุ้มเห็นแบบว่าหน้าตายังหนุ่มอยู่เลยยังดูเด็กๆอยู่เลย
คือ
<laughs>
ยายก็เป็นคนแบบเนี้ยชอบ เรื่อยๆชอบสนุกสนานไม่ซีเรียสต่อชีวิตนี่
ครับโอ้
มัน เราถือว่าเราเป็นอายุปูนนี้แล้วบั้นปลายชีวิตแล้วอยากทำอะไรก็ทำนี่มันทำให้เราสนุกเนี่ย
ครับ
แต่ตอนนี้มันก็ทั้งสนุกทั้งโอ้โห ต้องดูอุ๋ง
<laughs> เออครับ
เที่ยงคืนตีหนึ่งนะ
มี FC มาคอมเมนต์บอกคุณยายเป็นคุณพยาบาลเก่าด้วยใช่ไหมครับ
โอ้เหรอเอ้าไม่ได้เป็นพยาบาลหรอกค่ะแต่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็น
อ๋อครับ
ทำหน้าที่เป็นพวกอะไรล่ะวางแผนครอบครัวอะไรพวกเกี่ยวกับพวกวางแผนครอบครัวนะคะทำเป็น
เออ ครับ
บุคลากรในนั้นคนหนึ่งไม่ได้เป็นพยาบาลค่ะ
อืมครับผมครับยังไงอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ฝากติดตามอุ้มอิ่มด้วย <laughs> ครับ
ก็ติดตามมาทุกไอ้คอมเมนต์น่ะแบบติดตามมาทุกไอ้คลิปอะค่ะ
เออ ครับ
ก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูกอะอุ้มนี่
ครับขอบพระคุณมากๆครับคุณแม่ครับอุ้มรบกวนแค่นี้นะครับ
นะถ้าเจอองเองก็ฝา
ครับ ครับ
กด้วย
ได้ครับได้เดี๋ยวฝากบอกนะครับแต่